สนับสนุนโดยใหม่บีทาเก้นชาหมักคอมบูชาคิดถึงโปรไบโอติกคิดถึงบีทาเก้น เดี๋ยวรายการนี้มันจะเป็นรายการแบบกวนกวนกวน
อ๋อทาลิปทาลิป
ทาลิปก่อนเลย
น่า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  เออ
อืม
เอาหรือยังนี่
เอาละ
สวัสดีค่ะกวาง จิรพรรณค่ะคุณกำลังอยู่ในช่วงถามเพื่อ Season 2
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงนี้เป็นเสียงหายค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
เส้นเสียงอักเสบค่ะ
ไปทำอะไรมาคะ
แดกเหล้าเยอะค่ะ
<laughs> เยี่ยมค่ะ <laughs> ยังแฮงอยู่ไหมคะ
ไม่แห้งเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าเมื่อคืนปิดจ็อบกินข้าวก่อนนอนค่ะ
อ๋อ
อ่า
หลังดื่มสินะ
ดีๆทั้งนั้น
แต่ความจริงพูดเรื่องนี้มาเนี่ย มันมีประเด็นอยู่นะ มันมีแขกรับเชิญท่านหนึ่งที่เคยเอ่ยนามของกวาง จิรพรรณเอาไว้ เป็นผู้ชาย
ใครอะ
จะมีคนที่ชอบแกล้งผมนะครับพี่กวาง จิรพรรณก็เทเหล้าแบบผสมผสมกันอ่ะแล้วเราให้ยกยกยกให้หมดให้หมดให้หมดอย่างเงี้ยเขาใช้อำนาจผู้หญิงใส่ผมอ่ะ อันตรายมาก
<laughs> มีอะไรจะโต้แย้งเขาไหม
ถ้าคุณกลัวคุณกลับไปซ้อมคอใหม่นะคะ
อุ้ยทานโทษนะคะ ยิ้มมุมปากกรุบกริบกรุบหนึ่ง
เออ
ทานโทษ
รู้ละศิลปินคนนั้นคือใครรู้ละ
ใคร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 
สารศิลป์
โอ้ย
<laughs>
ถ้าไม่ถูกเป็นคนอื่นเพราะว่าหนูอะมอมเหล้าทุกคนที่อยู่ใกล้หนู
เออ
อันตรายมาก
มันสุดยอดคำถามนี้จริงจังเลยนะ คิดว่านิ้วก้อยเท้ามีไว้ทำอะไรอ่ะ
คำถามอะไรของพี่เนี่ย
<laughs>
ทวนชื่อรายการด้วย
ชื่อรายการอะไรถามเพื่อน
อ๋อถามเพื่อ
เออ
หายละ ยากกว่า2 บวก 2เป็น4อีก น่าจะ ไม่ค่อยเท้าให้ทำอะไรพี่ เอาไว้กระดิกเฉยๆก็ได้อะ
โอ้ยกระดิกไหนกระดิกโชว์หน่อย
โอ้ทำไมทีมงานไม่บอกว่าจะมีคำถามแบบนี้คะ หนูจะได้แบบ
ไม่
ปลุกตัวเองหนูปลุกตัวเองขึ้นมาจากเตียง20 นาทีก่อนที่จะเปิดกล้อง
อ๋อต้องตั้งสติ
คิดดูว่าพี่สมองหนูมันยังบวมอยู่เลย
เมื่อกี้แบบว่าแอบแบบบวกเลขแล้ว ก็เลยคิดว่าน่าจะเก่งเลข
ดำมีทราย8กอง ขาวมีทราย2กอง แดงมีทรายเศษ1/8กอง ถ้าเอาทรายมารวมกันจะได้กี่กอง
เก่งบวกเลขไม่ใช่หรอ
ทีได้ไหม
ดำมีทราย8 กอง
พี่หนูไม่ได้เก่งบวกเลขหนูเก่งหนูแค่เก่งคิดไปเอง
<laughs> ลองคิดไปเองดูสิ
8ตาย8มันก็มีกองเดียวนี่พี่ โอ้
สติมา
หมูหมูอ่ะโอ้
เป็นคำ
เออ
ง่ายถูเอามียากกว่านี้ไหม
แต่คิดนานอยู่นะ
8ทราย8
ถ้าตอบไม่ได้นี่โง่จัดเลย
<laughs> เมื่อกี้ก็เกือบไม่ได้นะ เกือบไม่ทันอยู่นะ
หน้าออกเลยนะเมื่อกี้หน้าออกเลยนะฮะฮะฮะ
ถ้าเปรียบทะเลเป็นอาหารจะเป็นอะไร
ทะเลเป็นอาหารบอกเป็น ทำไมอ่ะทำไมต้องถามอ่ะพวกคุณต้องการคำตอบไปทำอะไรมันมีประโยชน์อะไรต่อสังคมคุณทะเลมันจะเป็นอะไรได้วะ
<chuckles> อ่ะลองวิเคราะห์ทะเล
พี่
มีสัตว์ไหม มีสัตว์ไหม
อ่ะ มี
มีปลาใช่ไหม
ปลา
อ่าทะเลมีพืชไหมมีพืช
อ่ะ
สา
มี
หร่าย
อ๋อโอเครู้เรื่อง
เป็นเป็นไรเป็นไร
อ่อมปลาวาฬ
<chuckles> อ่อมปลาวาฬ <laughs> แล้วอะไรใหญ่กว่าอ่อมวาฬ <chuckles>
วานมันใหญ่สุดแล้วพี่
อ้าวก็หม้อใส่อ่อมวาฬไง
โอ้ยไปเล่นตรงนู้นไปเล่นตรงนู้น
<laughs> เมนูประจำที่สั่งในร้านอาหารตามสั่ง
อันนี้ไม่ได้กวนใช่ไหมคะถามแบบ ไม่ได้คำถามกวนนะระแวงไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs> แล้ว <laughs> อ่อมวาฬไงก็ตอบไปดิ
เออออมวานก็ได้อะ อะไรอะข้าวผัดโง่ๆก็ได้อะ
<laughs> เออข้าวผัดก็โง่เออก็คิดตามสมองที่ได้เนาะ
อ่ะอุ๊ยจะเอาใช่ปะ
<laughs> ก็ได
จะเอาใช่ปะ
้นะเราไม่ได้อยู่ตัวต่อตัวอยู่แล้วพี่กล้า <laughs>
ได้ อย่ามาจริงหิงจองหอง
<laughs> อยากให้คนที่คิดถึงเราเนี่ยคิดถึงเราในพื้นที่ไหน
อุ๊ยขยี้อ่ะใจร้ายอ่ะคุณจี้ปมมาเนี่ยคุณ
ไม่หรอกก็แค่คำถามจะเข้าเพลงไง <chuckles> เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
ทวนคำถาม
<laughs>
อย่ามาจริงหิงจองหองพื้นที่ของเขาก็พอค่ะ
เพราะว่า
ไม่ต้องคิดถึงก็พอไม่ต้องคิดถึงก็ได้มันกลับมาไม่ได้แล้ว
อุ้ยแรงอ่ะ
อย่านะน้ำตาคลอ
เรารู้ว่า เธอก็คิดถึงเราเราก็คิดถึงเธอแต่ ให้ความคิดถึงเนี่ยมันอยู่ของพื้นที่ของแต่ละคนก็พอค่ะ
อุ๊ยตายแล้วมีน้ำตาคลอมีน้ำตาซึมแล้วคือคอนเทนต์ฉันเป็นคอนเทนต์ตลกเธอจะมาร้องไห้ในรายการฉันไม่ได้
เฮ้ย อ่ะไม่ได้เหรอ
<laughs> ไม่ได้
โอเค
<laughs> ฮึบไว้ลูกฮึบไว้โอเคไปฝากผลงานค่ะ
โอเค สำหรับแฟนๆท่านใดที่อยากฟังเพลงเต็มแล้วก็ดู MV เต็มๆสามารถเข้าไปชมรับชมรับฟังได้ที่ช่อง YouTube กวาง จิรพรรณนะครับแฟนๆฝากไปให้กำลังใจหนูด้วยครับคิดฮอดเขาในพื้นที่ของเราก็พอครับผม
อ่า อ่าสรุปนิ้วก้อยเท้ามีไว้ทำอะไร
มีไว้ให้พี่ถามไง
<laughs>
ถามเพื่อ